ความโกรธความพยายามบาทนี้มันมีกับคนทุกคนที่เป็นปุถุชน้หนาแน่นไปได้วยกิเลสหรือว่าประโสดาบันและพระสิทาคามียังมีความโกรธแต่ว่าความโกรธของพระอริยเจ้าไม่เป็นพิษไม่เป็นภัยกับใครท้าโกรธเดี๋ยวท่านก็เวียนโกรธทิ้งไป ได้คนที่หนานแน่นไปด้วยกิเลสโกรธไม่จบมันนี่เรามาหาทางจบของความโกรธถ,ถึงแม้ว่ามันจะไม่ตายเลยเราก็จะพยายามตัดแข้งตัดขามันเสียให้มันแตเกียดแต่กายไปไหนไม่ไหวมันจะพยายามค่อยๆหมดกำลังลงไปนี่ม,นมันเดินไม่ได้มันคลานไม่ได้ วิธีตัดความโกรธที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนําแนะนําไว้เป็นสองแบบแบบที่หนึ่งก็คือใช้เมตตาพรหมีหารแบบที่สองใช้เกสินสีสำหรับวันนี้ผมจะขอพูดแบบของเกสินก่อนเฉพาะเกสินที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำให้ระงับความโกรธ หรือว่าทำลายความโกรธมีอยู่สี่อย่างคือกรสินสีแดงกระสินสีเขียวกระสินสีเหลืองกระสินสีขาวพอพูดถึงกระสินท่านอย่าทำตาโต,ตหรือตกใจเพราะว่ามีนักปฏิบัติมาก้วยกันพอพูดถึงกระสินรู้สึกทำท่าทางใหญ่โต มนันรู้สึกว่าเหมือนว่าเป็นของใหญ่ของหนักเสียจริงๆแต่ความจริงกรรมาฐานทั้งสี่สิบกองจะเป็นกระสินหรือไม่ใช่กระสินก็ตามเป็นของมีค่าเสมอกันไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยผมเคยฝึกมาแล้วผมไม่เห็นเปนแปลกอนุสติสิบก็ดี อ้าศพสิบก้นดีกสินสิบก้นดีอาหารเรปรโกูจะสัญญาจะตุธาตุฐานสี่รนืกอว่าอารูปสี่อารูปก็มาจากกสินมันก็แค่นั้นแหละไม่มีอะไรวิเศษวิโสไปจากกันเป็นได้เพียงว่ากสินเป็นกรรมฐานหยาบสามารถจะทรงฌานสีได้ทุกอย่างท่านั้นเอง สร้างความเข้าใจตามนี้ไว้ด้วยนะครับอย่าทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตเพราะจับกระสินเข้ามาก็กแสดงว่าฉันน่ะเก่งเสียเต็มทีนัน่นเป็นความเลวที่ให้อภัยอะไรไม่ได้เลยเป็นคนมีแต่สัญญาจะเป็นคนที่ไม่มีปัญญาวันนี้มาพูดกันถึงกระสินตัวอย่างก็คือพระลูกชายในช่างทอง ตามที่พูดมาให้ฟังแล้วในด้านของพระสูตรท่านบวชกับพระสารีบุตรท่านเป็นคนมีโทสะจริตพระสารีบุตรให้อาสุปกรรมฐานคิดว่าคนหนุ่มคนสวยคนรวยย่อมหนักเนกามารมเมื่อให้กรรมฐานผิดผิดกับจริตไม่ตรงกัน รการตีฆ่าศึกฆ่าศึกมาหน้าบ้านเราไปตีหลังบ้านฆ่าศึกมันก็ปลุนบ้านหมดสามสิบแสามเดือนท่าน,นไม่สามารถจะบรรลุมรคผลได้เมื่อออกพรรษาภาษาลีบุตรพาไปเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไตรเื่อพระพุทธเจา้าจงได้ทรงตัดภาษาลีบุตรคณละบรผู้มีความมีผู้มีศรัทธา ที่แตถาคตไม่สามารถจะสอนนั้นไม่มีถ้าอย่างนั้นขอภาษาลีบุตรกลับไปก่อนเมือเ่อภาษาลีบุตรกลับไปแล้วองค์สมเด็จพระชินวร์ยังได้สมมอบกระสินอันหนึ่งที่เรียกว่าโลหิตกสินคือกระสินสีนแงดงโยนดินามิตรดอกบวัวเป็นสีนแดงเพื่อวัวทองคำ ให้พระองค์นั้นไปนั่งที่กองทรายหน้าวิหารเอาดอกบัวปักอยู่ในกองทรายแล้วก็นั่งเพ่งมองจาวันนี่สีแดงสีแดงสีแดงเล็กในใจพร้อมกันนั้นเ็เห็นจะกำหนดรูดลมหายใจเข้าออกไปด้วยพอลืมตาขึ้นมาใหม่ถ้าก็มองจับสีแดงเมื่อสีมันพร่าไป ใจจาไม่ถนัดลืมตามาดูใหม่แล้วก็หลับตาเลกเึงสีแดงเพอเดี๋ยวเดียวสีแดงก็คลายตัวจางลงทีละน้อยละน้อยกลายเป็นสีเหลืองจากสีเหลืองเป็นสีขาวจากเป็นสีขาวเป็นประกายเหมือนแก้วเป็นแก้วใสก่อนจากแก้วใสเป็นประกายคล้ายๆแก้วทอแสงจากพระอาทิตย์ ตอนนี้แสดงว่าจิตของท่านเป็นผู้ทรงฌานเข้าถึงฌานสี่ตอนนั้นองค์สมเด็จพระมหาหมุนีทรงพิจารณาดูว่าโอ๋นอพระองค์นี้ถ้าเราไม่ช่วยเวลานี้เธอได้ฌานสี่แล้วถ้าเราไม่ช่วยเธอจะบรรลุมรรคผลเป็นอรหันต์ได้หรือไม่ สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงทราบโดยอำนาจพระพุทธญาณว่าถ้าเราไม่ช่วยเธอเธอไม่สามารถจะบรรลุมรรคผลได้เวลาที่เธอหลับตาอยู่อย่างนั้นสมเด็จพระจอมไตรจึงได้ทรงเนรมิตรดอกบัวที่มีสีสดใสให้กลายเป็นสีเศร้าหมองเมื่อนั่นเพื่อท่านนั่งภาพเพ่งภาพของกษินเกือสีแดง ที่เป็นใบกายพอกำลังใจก็ลืมตาม,มันาดูดอกบัวเห็นดอกบัวเศร้าหมองคิดในใจว่าโอ๋หนอดอกบัวนี่เมื่อกี้นี่ผ่องใสเวลานี้มันเศร้าหมองไปเสียแล้วหรือก็หลับตานึกวา่าโอ้ร่างกายของเราก็เป็นอย่างนั้นมันผ่องใสแต่มาถึงความเป็นหนุ่มเป็นสาวเท่านั้นการเวลาล่วงไปร่างกายเราก็เศร้าหมองแบบนี้ เธอก็พิจารณาแบบนี้ต่อมาองค์สมเด็จพระจินสีก็ทรงดำมิตรให้กลีบลัวหล่นลงเธอพิจารณาภาพกระสินด้วยแล้วก็ใช้อารมณ์ใจพิจารณาทังกําลังขขาล่างกายด้วยว่ามันมีความไม่เที่ยงมันมีความทุดโศมเป็นธรรมดาลืมตาใหมาท่ทีตายจริงกลีบลัวหล่นเสียหมดแล้ว เหลือแต่ฝักเกสอนก็ไม่มีเลยอั้การเธอก็หลับตาลงไปคิดว่าร่างกายตอนนี้สุดโทมลงไปลงไปเช่นเดียวกับดอกบัวเศร้าหมองแต่ในที่สุดกลิกก็ร่วงลงเหมือนกับคนแก่ที่มีร่างกายค้อมไปขนาดหลังงอฟันหูก็ฝ่าตาก็ฟางผมก็หงอกฟันก็หักนังก็เหี่ยวยน่น ทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายที่เห็นว่าเป็นของดีของสดใสมันไม่มีแล้วสำหรับคนแก่ชีวิตร่างกายของเรามันเป็นอย่างนี้ไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งไม่มีอะไรเป็นสรณนะแล้วก็ลืมตามาดูวิกทีตอนนี้องค์สมเด็พจพระนินสีทรงนิรมิตให้าการบัวหักดอกบัวหล่นผลปี้ไปหมด เธอเห็นภาพที่องค์สมเด็จพระบรมรส,ขขสรคตสรดมิตรดอกบ,บัวอย่างนั้นก็มาเนกถึงกายเมื่อร่างกายนอกจากแก่ไม่ช้ามันก็ตายเมื่อเธอพิจารณาไปก็คิดว่าร่างกายไม่มีความหมายสําหรับเราดอกบัวที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทานเป็นดอกบัวทองคําเป็นภาชนะที่มีความแข็ง ในไม่ช้ามันก็สลายตัวได้ฉันได้ร่างกายก็เราก็มีสภาพฉันนั้นฉะนั้นเราจะไม่ติดในร่างกายนี้ต่อไปท่านก็ทำใจให้ว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราคือไม่สนใจในร่างกายร่างกายมันจะเป็นยังไงก็ช่างเมื่อสภาพมันเป็นอย่างนี้ทำจิตของท่านนี้จับภาพกับสินก็พยยิจารณาร่างกายควบก,กัน ไม่ช้าไม่นานท่านจะก็ได้ได้สมเดาา็จอนาตผลพร้อมไปด้วยปริสัมพิทายานนี่สำหรับตัวอย่างในการเจริญพระกรรมฐานกองใดกองหนึ่งก็เป็นพระอรหันต์ได้ถ้าทําเป็นสำหรับท่านนั้นหลายชอบสีอะไรสีแดงหรือว่าสีเขียวหรือว่าสีเหลืองหรือว่าสีขาว จะทำกองไหนมันก็มีสภาพเหมือนกันการสินไม่มีอะไรยากเป็นของง่ายๆเป็นกรรมฐานอยากชอบกองไหนชอบสีอะไรเพ่งสีนั้นแล้วก็ทำตัวอย่างอย่างพระในช่างถอนหลับตาไปก็นึกถึงภาพสีอะไรนึกถึงสีนั้นเรื่องนชื่อสีนั้น จนทั้งสีนั้นทรงตัวไม่ต้องลืมตาม,มันดูใหม่จะนั่งอยู่จะยืนอยู่จะเดินอยู่จะนอนอยู่นึกขึ้นมาเมาื่อไรเห็นภาพนั้นติดตาท,าทันทีอย่างนี้เรียกว่าอ uh ุกหานิมิตเบื้องตนแต่สีนั้นคือคลายจากสีเดิมจากเหลืองจากแดงจากเขียวมาเป็นเหลืองอ่อนๆจนทั้งเป็นสีขาว ยัต้องเป็นประกายแท่งทึบอามัน,นเป็นสีขาวแท่งทึบใหญ่จะบังคับให้อยู่สูงก็ได้อยู่ต่ำก็ได้บังคับให้เล็กก็ได้บังคับให้ใหญ่ก็ได้อย่างนี้จึงจะเข้าถึงอุปจาระสมาธิเต็มภาคภูมิถ้าสีนั้นกลายเป็นประกายพลิกสีก็บสินี่เหมือนกันเยะเป็นกระสิงกองไหนก็ปรนก็เหมือนกันทําไปแล้วสีต้องเป็นประกายพลิกหมด ถ้าเป็นเประกายพึ่งเส้นแดงวิจิตเข้าถึงชันขณะที่เพึ่งสีเส้นกะเซสีกระสินที่เป็น,นเปนระกายพึกนั้นแต่ประปลากฏว่าไม่รู้ให้ใจหรือเปล่ามีสภาพผลไม่ให้ใจใจสว่างพโพลจิตไม่รับสมัมผัสภายนอกหูโม,โม่ด้ินเสียงยุงจะกินลิ้นจะกัดไม่รู้แต่ความจริงพระเจริญกรรมฐานในยุยงไม่กินลิ้นไม่กัด ถ้าจิตเป็นชาในะยุงดิ้นไม่ทำไม่ทำแน่ท่านก็ควรจะพิสนดดูแล้วต่อไปเวลากลางวันกลางคืนก็ตามถ้าท่านไปทางไหนจิตของท่านไม่ทิ้งอุปจาระสมาธิหรือปฐมฌานหรือว่าทุติยฌานฌานที่สองยุงมันไม่ชอบยุงไม่ชอบกัดยุงมันเกลียดคนใจดี ให้นันว่าเป็นเครื่องปรนสุจิตเขาตนในเมื่อจิตเข้าถึงสทรงจิตจับไปกายพึกสว่างสวายใจลุกโลใจสว่างโผล่แล้วก็มีอารมณ์คล้ายกับไม่รู้สึกว่าให้ใจนั่นคือฌานสี่ถ้าทรงอยู่ได้อย่างนี้ก็ดีทำแล้วได้ไม่ถึงนึกถึงสีได้ก็ใช้ได้ แล้วก็ใช้จิตใจพิจารณาไปถึงกันห้าตามที่กล่าวมาแล้วในเรื่องของพระช่างทองเรื่องเะโสดาสิกทาคานาคาไม่มีความหมายกลายเป็นพระอราหาันไปแต่ว่าตอนนี้เราพูดกันถึงสิทาคามีผมก็พูดไปอย่างนั้นแหละพระองค์ไหนที่จะทรงจิตหรือคนใดจะทรงจิตเป็นระโสดาสิกทาคานาคาอราหารัน ไล่เบียดไปตามนี้ไม่มีในประวัติศาสตร์เป็นไ,ได้เพียงว่าท่านทรงประสูตดานแล้วบางท่านก็เป็นนาคามีเลยบางท่านก็เป็น,นหันเป็นเลยแต่ไหนไหนพูดกันถึงพระสกิทาคามีก็พูดกันสักสักหน่อยเวลาที่เราจับกระสินสี่กองกองใดกองหนึ่งสีแดงสีเขียวสีเหลืองสีขาว ถ้ารมจิตเข้าเราไปสมาธิเทุปจารสมาธิกำลังความโกรธมันก็ลดถ้าจิตเข้าดิ้งชาญความโกรธมันก็คลานต้มเตียมต้มเตียมไม่มีกำลังเพราะชาญมีกำลังใหญ่ทำลายกำลังความโกรธได้หนีแต่ถ้าว่าไม่สามารถจะฆ่าให้ตาย ดะนั้นเลยเมื่อจิตของเราจับชาในกระสินส่วนใดส่วนหนึ่งและสมาธิส่วนหนังได้ส่วนหนึ่งได้เราก็ไปจับสกายทิฐิเข้ามาพิจารณาควบคู่กันไปขณะที่เพ่งถึงภาพกระสินจงอย่าใช้สกายทิฐิเข้ามาควบมันจะโย่จับกระสินให้มันทรงตัว ยาสีดาตามเดิมก็ตามสีกลายก็ตามสีประกายพืิก็ตามสำหรับสมาธิได้แค่ไหนพอใจแค่นั้นอย่าทำจิตให้มันวุ่นวายในเมื่อท่านนาั้งหลทรงอารมณ์ได้อย่างนี้แล้วเมื่อจิตสบายตามปกติเป็นที่พอใจคลายอารมณ์มานิดหนึง่ง คิดพิจารณาสิ่งขันห้ากับภาพกสินในเมื่อเราพิจารณาคันห้าภาพกสินก็หายจึงเอาคันห้ากับกระสินเข้ามาประกอบกันนั่นก็คือนึกว่าภาพกระสินนี่เดิมทีเป็นสีแดงผมว่าสีเดียวนะกี่สีก็เหมือนกันพูดสีเวลา ถ้าต่อมาก็กลายเป็นสีเหลืองเหลืองอ่อนๆเพื่อแดงเขาค่อยจางแล้วกลายเป็นเหลืองเข้มเข้มแล้วก็อ่อนๆแล้วก็ขาวขาวก็แล้วก็ใสแต่พอเราขยับใจนิดเดียวภาพกระสิงก็หายไปภาพกระสิงกับร่างกายของเราก็มีสภาพเหมือนกัน ภาพกระสินที่กลายสีได้สแสดงว่าภาพกระสิน,นั้นเป็นของไม่เที่ยงถ้ามันเที่ยงสีมันจะต้องปรากฏตามเดิมเหมือนกับร่างกายของเราที่มันมีความไม่เที่ยงมันสุดมันโซม,มันเปลี่ยนมันแปลงไปได้ตามปกตินี่มาตอนหลังที่เราทิ้งภาพกระสนภาพกระสนหายไป เรามาเทียบกับร่างกายของเรามันก็มีสภาพเช่นเดียวกันเพราะร่างกายของเรานี้ในที่สุดมันก็สลายตัวแบบเดียวกับภาพกระสินฉะนั้นเราจะไปสนใจเรื่องโทสะความโกรธเพื่อประโยชน์อะไรเราโกรธเขามันเป็นปัจจัยของความทุกข์เพราะอะไรเพราะว่าคนโกรธไม่มีความสุขมีแต่ความทุกข์อย่างเดียว เรากรูเขาเพื่ออะไรเขาทําไม่ชอบใจเราเราอยากจะฆ่าเขาแล้ถ้าเราไม่ฆ่าเขาเขาจะตายหรือไม่ตายเขาก็ตายถ้าเราอยากจะประทุศร้ายเขาให้มีความเจ็บช้ำทางกายเราก็คิดว่าถ้าเราไม่ประทุศรายเขาร่างกายเขาจะโสมหรือไม่โสมถ้ามันก็โสมแล้วยาทำร้ายเขาทำไม เป็นอันมาโทษแห่งความประโยชน์แห่งความโกรธมันไม่มีคนโกรธทำลายชีวิตร่างกายขาองตนเองทำลายปัญญาเขาตนเองยิ่งโกรธมากเท่าไรกินไม่ได้นอนไม่ดับร่างกายก็สุดโทรมจิตใจก็มีความวุ่นวายมันก็มีแต่ความเร่าร้อนตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าโทสักขีไฟก็โทสัก มันมาเผาผลาญร่างกายให้พินาศไปใจก็ไม่เป็นสุกกายก็ไม่เป็นสุกโกรธเขาทําไมโกรธเขามันดีตรงไหนคนที่โกรธคนได้ก็คือคนบ้าถ้าเราโกรธคนอื่นมาเมื่อไรแล้วนึกไว้ในใจว่านี่เรามันบ้าพอตัวบ้ามาก สิ่งความโกรธมันไม่ได้มีประโยชน์คนมันตายด้วยกันทั้งหมดทําไมจะต้องโกรธคนที่เกิดมาในโลกนี้ก็มีกิเลสคนที่มีกิเลสจิตมันเศร้าหมองจิตมันมึดมีแต่ความโง่เพราะเขาโง่เขาเนื้สร้างอารมณ์ที่ไม่ชอบใจให้ใจเราให้เกิดในเมื่อเขาทำลายก็ความดีของเขาเราทำไมต้องทำลายความดีของเราด้วย เขาอยากจเจนเร็วก็ปล่อยเขาเรวไปแต่คนเดียวเราไม่ยอมเลวด้วยใครอยากประกาศเป็นศัตรูให้เขาประกาศแต่ผู้เดียวเราไม่ไประกาศตนเป็นศัตรูกับเขาใจเราก็เป็นสุขอันนี้จิต Р เป็นสุขไดอํานาาของกํลาลังฌานต่อมาจัดจิต Р จะเป็นสุขใหญ่ว่าร่างกายของ,งของเราของเราคนดีของเขาคนดีเขาสัตว์ทั้งหลายคนดีวัตถุอื่นใดคนดี ไม่เป็นที่น่าชื่นชมสำหรับเราเพราะหนึ่งมันเป็นอนิจังหาความเที่ยงไม่ได้สองทรงอยู่ก็ประกอบไปด้วยความทุกข์สามในที่สุดมันก็สลายตัวสภาวะมันเป็นอย่างนี้ทำไมเรายังจะถือรักในร่างกายของเขาเราจะถือโลกอยากได้ทรัพย์สินของเขา เราจะถือโกรธเพื่อกาศตัวต้องการบัประหารเขาแล้วมันมีประโยชน์อะไรเราจะอยู่ไปกี่วันไม่ชาเราก็พลันตายดีไม่ดีเราจ,จะตายเดี๋ยวนี้เพราะฉะนั้นนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขึ้นชื่อว่าความโกรธคิดปทุสรายจะไม่มีสำหรับเราใครเข,า,ขาจะทำยังไงก็ช่างเขาใช้ครถาภาวน,นาไว้บทหนึ่ง ใครเขาชมว่าเราดีแล้วก็เรวก็ช่างมันเจ้านี่จะมาหลอกใช้ใครเขาว่าเราชั่วแล้วก็ถือว่าช่างมันที่ว่าความดีหรือความชั่วมันอยู่ที่เราเท่านั้นเราจะดินดนน่นรนยังเกินไปเมื่อเราระงับใจได้อย่างนี้สนแสดงว่าอารมณ์แห่งพระสกิทาคามีของท่านเข้ามาอีกขั้นหนึ่งคือระงับความโกรธให้มีกําลังน้อย ถ,ถ้าว่าเรื่องราวของการระงับความโกรธที่ยังไม่หมดจะพูดต่อไปจัดอีกจิตหนึ่งก็คือพรหมิหารสี่แต่ถ้าว่าเวลานี้โดยเวลามันหมดสแล้วนี่ท่านผงเข้าใจว่าคําอธิบายเพียงเท่านี้ก็สามารถจะทําให้ท่านหลายผู้ทรงความดีคนดีนะจะจําได้และก็คนดีจะปฏิบัติได้ แต่คนที่ปฏิบัติไม่ได้จะมาคุยนะฟังให้ผมฟังราเป็นคนดีเพราะเดี๋ยวเขาจะหาว่าเลวประสริรารชานเพราะของแค่นี้ทํากันไม่ได้จะทําอะไรได้อะไรต่อนี้ไปเขราบรัดาท่านนั้นหลายพยายามตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอธิยาศัย จนกว่าถึงวาระที่ท่านเห็นว่าสองคนควรจะเลิกสวัสดี